ไม่ลืมตัวแม้ชื่อเสียงโด่งดัง อยู่กินกลางทุ่งอาบน้ำริมธาร ท่ามกลางปัญหาที่ผู้คนทั่วโลกกำลังเจอนั้น ทำให้วงการกีฬาทั่วโลกโดนผลกระทบไปด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยลีก ที่กำลังขับเคี่ยวกันถึงโค้งสุดท้ายต้องหยุดไปแบบไม่มีกำหนด ทำให้นักตบลูกยางต้องแยกย้ายกันไปเก็บตัวที่บ้านของตัวเอง ซึ่งเชื่อว่าแฟนๆ คงได้เห็นกิจวัตรประจำวันของเหล่านักตบสาวหลายคน ไม่ว่าจะเป็นนุสราต้อมคำ ปลื้มจิตถินขาว ออนอุมาสิทธิรักษ์ ทัดดาวนึกแจ้ง มลิกากันทอง และอีกหลายคนที่ต้องอยู่แต่ในบ้านตัวเอง ยุ้ย ชิตพรกำลังมาก นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้เผยภาพการใช้ชีวิตนอกสนามแข่งในบ้านเกิดที่อำเภอหนองบัวแดงชัยภูมิ โดยเธอได้ทำสวนทำไร่ขุดหน่อไม้เลี้ยงวัวและทำมะม่วงแปรรูปขาย ได้เห็นวิถีชีวิตบ้านๆของเธอผ่านภาพเหล่านี้ แต่ที่ถือว่าสะดุดตาที่สุด เห็นจะเป็นยุ้ย ชิตพรกำลังมาก นักตบลูกยางสาวไทยทีมชาติสังกัดไทยเดนมาร์กขอนแก่นสตาร์ที่ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดชัยภูมิ โดยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำสวน ทำไร่ ขุดหน่อไม้ เลี้ยงวัว รวมถึงทำมะม่วงแปรรูปกับที่บ้านออกจำหน่าย ถือเป็นอีกมุมของชีวิตที่เห็นถึงความเรียบง่าย ติดดินและมีความสุขแบบบ้านๆของนักตบสาววัย 24 ปีรายนี้ได้เป็นอย่างดี ไม่เชื่อไปชมภาพกัน แถมที่ผ่านมายังได้รับการจับตามองตั้งแต่ครั้งลงเล่นในระดับเยาวชน ด้วยฝีมือการตบเล่นบอลเร็วบวกหน่วยก้านที่โดดเด่น ทำให้ถูกเรียกตัวสู่ทีมชาติชุดใหญ่ด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปี ลงเล่นในรายการใหญ่ชิงแชมป์โลก 2018 คว้าเหรียญทองซีเกมและเหรียญเงินเอเชียนเกม นอกจากนี้เธอยังมีอีกหนึ่งธุรกิจครอบครัวที่ทำกับที่บ้านคือมะม่วงอบแห้งบายชิตพร ใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อมารับประทานกันได้เลย ด้วยความสูงทักษะกีฬาตบลูกยางที่พอมีมาแล้ว มาได้ครูวอลเลย์บอลอย่างอาจารย์บรรจงสมบัติ ฝึกสอนดูแลฝีมือเชิงตบของยุ้ยก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว ยุ้ยผ่านประสบการณ์ได้เล่นกับเพื่อนร่วมรุ่นข้ามไปเล่นกับรุ่นพี่ จนในที่สุดได้ถูกเรียกตัวเข้าคัดเลือกทำศึกยุวชนโลก 2022 ที่ตุรกี แล้วก็ติดทีมชุดนี้ แต่อย่างที่กล่าวเธอได้รับปัญหาที่ขากับการฝึกซ้อมที่ทีมชาติชุดใหญ่